สวัสดีครับเชฟเจมส์พงษกรนะครับวันนี้เราก็อยู่ในช่วงถามมาตอบไป ปัญหาในครัววันนี้เนี่ยทางบ้านก็ส่งคำถามมาว่าเนื้อวัวส่วนไหนเนี่ยเหมาะกับการเอาไปทำเมนูอะไรบ้าง เนื้อวัวที่นิยมใช้กันนะครับในไทยเนี่ยนอกจากเนื้อสันเนี่ยที่เอาไปเป็นสเต็กแล้ว ส่วนที่เอามานิยมใช้กันโดยทั่วๆไปนะครับอันแรกก็คือสะโพกจริงสะโพกเนี่ยเหมาะเอาไปทำได้หลายๆเมนูเลยเพราะว่าสะโพกเนี่ยเป็นส่วนที่พอมันน้อยเนี่ยเนื้อเขาเยอะเขาสามารถเอามาผัดก็ได้เอาไปหมักก็ได้ทำเนื้อกระทะทำเนื้อผัดเนื้อแกงหรือแม้กระทั่งว่าจะเอาไปย่างก็ได้เนื้อน่องเนี่ยถ้าเอามาสไลด์บางๆนะครับแล้วก็เอาไปลวกเนี่ยมันจะได้ texture ของความกรอบร้านก๋วยเตี๋ยวจะเรียกว่าเนื้อกรอบหรือว่าร้านอีสานนะทำเนื้อน่องลวกจิ้มอย่างเงี้ยถ้าจะให้อร่อยอีกเนี่ยนะครับเอาไปตุ๋นครับทำให้เอ็นเขาเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะกลายเป็นเจลาตินกินเข้าไปนะครับมันจะทั้งลื่นๆในคอนะละลายไปเลยแล้วก็รสชาติเขาจะเข้มข้นมากเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้เอาไปทำเป็นแกงก็ได้อย่างเช่นแกงเขียวหวานเนื้อตุ๋นผัดกะเพราเนื้อตุ๋นทำได้หมดเลยลิ้นวัวทำอะไรได้บ้างลิ้นวัวโอ้โหได้ตั้งแต่ทำยากินิกุนะครับเอาสไลด์บางๆไปย่างนะครับบีบมะนาวแค่นี้จริงๆก็อร่อยแล้วหรือเราจะหั่นหนาขึ้นนิดนึงหมักนิดหน่อยแล้วไปย่างทานกับน้ำจิ้มแจ่วอันนี้ก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากทานลิ้นแบบอาหารฝรั่งเอาไปตุ๋นทำเป็นสตูนะครับได้เลยหรือว่าพอไปตุ๋นแล้วเนี่ยเอามาทำเป็นสเต็กก็ได้ส่วนหลักๆนะครับของเนื้อที่ใช้กันอยู่คร่าวๆครับก็ประมาณนี้สำหรับใครนะครับถ้ามีคำถามสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวในครัวส่งคำถามกันมาได้นะครับที่เพจพนมรุ้งไลฟ์ก็จะมีเชฟมืออาชีพแบบนี้มาตอบคำถามให้ครับ